Black Onyx พลังแห่งอัญมณีสีดำ onyx onyx หรือที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในชื่อของนิลดำหรือนิลกาฬนั้นได้ชื่อว่าเป็นอัญมณีแห่งอำนาจและมนต์เสน่ห์มาช้านานหลายศตวรรษ อีกทั้งความงามของนิล onyx ยังเป็นที่ยอมรับกันว่าสามารถสวมใส่ได้กับทุกเพศทุกวัย และใช้ได้กับทุกโอกาสอีกด้วยทั้งนี้เพราะความขรึมขลังและโดดเด่นของสีดำที่ทอประกายมันวาวนั้น สามารถนำมาเจียระไนขึ้นรูปเป็นรูปทรงต่างๆได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมรูปวงกลมรูปทรงไข่รูปหมอนหรือรูปทรงหยดน้ำก็งดงามชวนมองด้วยกันทั้งสิ้น โดยเฉพาะเมื่อนำเข้ามาประกอบกับวัสดุอื่นๆเพื่อตกแต่งให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น นิลก็ยังสามารถเข้ากันได้ดีทั้งกับวัสดุเงินทองนาคหรือทองชมพูอีกด้วย โดยเฉพาะเมื่อนำนิลมาประกอบเข้ากับเครื่องเงิน ซึ่งถือว่าเป็นความโดดเด่นและที่นิยมอย่างมากทีเดียว นิลโอนิกออนิก มีชาติกำเนิดอยู่ในตระกูลแร่คาลซิโดนี ชาลซิโดนี หนึ่งในอัญมณีตระกูลควอตซ์ซึ่งเป็นพลอยเนื้ออ่อนมีค่าความแข็งอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำ คือราว หกจุดห้า ถึง เจ็ด โมเกลเท่านั้น ดังนั้นในการเก็บรักษา หรือสวมใส่จึงไม่ควรนำออกตากแดด หรืออยู่ในที่แดดจ้านานนั้นทั้งยังไม่ควรเก็บเครื่องประดับนิลไว้รวมกับอัญมณีชนิดอื่นๆอีกด้วยเพราะจะทำให้ผิวของนิลเกิดรอยขีดข่วนเสียหายได้ง่าย นั่นเอง อย่างไรก็ดีสำหรับ ความเชื่อเกี่ยวกับนิล ออนี่ นั้นคนโบราณเชื่อกันว่านิลเป็นอัญมณีแห่งโชคลาภอำนาจช่วยเสริมบารมีให้กับผู้สวมใส่ ทั้งยังช่วยป้องกันคุณไสยหรือมนต์ดำที่มองไม่เห็นได้อีกด้วย ที่สำคัญนิล ออนี่ ยังเป็นเครื่องประดับที่เหมาะจะสวมใส่ไว้ติดกายสำหรับผู้คนทุกเพศทุกวัย ทุกวันเกิดทุกราศีและยังสามารถสวมใส่ได้ในทุกโอกาสอีกด้วย ดังนั้นนอกจากนิลจะเป็นเครื่องประดับที่คนโบราณต่างชื่นชมแล้ว นิลยังมีสถานะเป็นเสมือนเครื่องรางประจำกายสำหรับผู้สวมใส่ทุกๆคนอีกด้วยดังนั้นนิล ออนี่จึงเป็นยอมรับและเชื่อถือกันมาช้านานว่าผู้ใดได้ครอบครองอัญมณีชนิดนี้ ผู้นั้นจะเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งอำนาจเกียรติ และความกล้าหาญมีพลังที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงสรรพสิ่งรอบกายได้ และยังสามารถบันดาลให้ผู้สวมใส่ไปถึงจุดมุ่งหมายที่ปรารถนาได้ง่ายดายยิ่งขึ้น ดังนั้นจึงมีผู้นิยมสวมใส่นิลเป็นอันมาก โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ที่ขาดความมั่นใจในตัวเอง หรือผู้มีสุขภาพอ่อนแอจิตใจห่อเหี่ยวท้อแท้เพราะพลังของนิลจะช่วยกระตุ้นให้ผู้สวมใส่เกิดความกระตือรือร้น มีความรู้สึกกล้าหาญยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังเชื่อกันอีกว่าสำหรับผู้ที่มีสุขภาพอ่อนแอป่วยง่ายไม่ถูกโฉลกกับงานศพหากสวมใส่นิลเป็นเครื่องประดับติดกายไปร่วมงานศพจะช่วยทำให้จิตใจและร่างกายมีความเข้มแข็งขึ้นลดภาวะความหวาดกลัว ความวิตกกังวลจากสิ่งที่มองไม่เห็นและไม่ทำให้เกิดการเจ็บป่วยง่ายอีกต่อไปไม่เพียงแค่นี้เท่านั้นแต่พลังของนิลยังจะช่วยป้องกันเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นกับผู้สวมใส่ได้อีกด้วย โดยเฉพาะในเรื่องของอุบัติเหตุ หรือการประทุษร้ายจากผู้ไม่หวังดีเป็นต้นด้วยเหตุนี้คนโบราณจึงเชื่อกันว่า นิลดำ และ onyx นั้นคือตัวแทนของพลังอำนาจความคิดสร้างสรรค์จิตใจที่มั่นคงและอารมณ์อันสุขุมลุ่มลึกนั่นเอง อย่างไรก็ตาม นิล onyx ถือว่าเป็นเครื่องประดับยอดนิยมอีกชนิดหนึ่งที่พบมากในประเทศไทย โดยเฉพาะในแถบจังหวัดจันทบุรีกาญจนบุรีตราดซึ่งนั่นทำให้นิลหาง่ายและมีราคาไม่แพงจึงเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางนั่นเอง
สั่งซื้อ add ไลน์ได้ที่ ไลน์ ไอดีแอดลูกปัดนะคะหรือ
ทั้งนี้วิธีการเลือกซื้อนิลแท้สามารถสังเกต
จะเข้ามาดูสินค้าค่ะเพิ่มเติมรายละเอียดหินต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ
ง่ายๆได้ดังนี้คือนิลแท้จะต้องมีน้ำหนักมีเนื้อมันวาวและต้องมีสีดำสนิทอีกด้วย
ได้ที่ดับเบิลยูดับเบิลยูดับเบิลยู ดอทลูกปัด ดอท คอมค่ะ แล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของเมย์ไว้นะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วย เพราะว่าเมย์จะมีคลิปความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ อัปเดตให้ทุกๆคนในทุกๆวันเลยจ้า แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ กับเมย์เมซินีที่กันทาค่ะ สวัสดีค่ะ